พิธีกรพร้อม ซีนหนึ่งช็อตหนึ่ง take หนึ่ง action
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ที เอ็ม ซี Report
รายการที่จะทำให้คุณทันทุกความเคลื่อนไหวในวงการมือถือ
และทุกความเป็นไปในแวดวงไอที
กับเราสองคน
กับเราสองคน พี่เจน
และน้องจ๋า ถ้าคุณไม่อยากพลาด ไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยครับ
ไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะครับน้องจ๋าเรามาอวยพรปีใหม่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านก่อนดีกว่า
ใช่แล้วค่ะ เราสองคนและทีมงานนะคะ ขอให้แฟนๆนะคะ มีความสุขในปีใหม่นี้ รวมถึงสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาในทุกๆเรื่องนะคะ
เยี่ยมเลยน้องจ๋าแต่พี่ว่าท่านผู้ชมทางบ้านยังคงงงอยู่เหมือนกันว่าอยู่ดีๆเราสองคนเนี่ยมายืนรายงานข่าวอยู่ที่นี่ได้ไง
พี่เจนจะอะไรซิอีกอะท่านผู้ชมคะ เมื่อกี้พิธีกรข่าวที่ทางบริษัทเราจ้างมาค่ะ โทรบอกว่าแมวที่บ้านไม่สบายจะต้องพาไปหาหมอ
ก็เลยขอเบี้ยวงานกันเลยว่างั้นน่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่เจนสำหรับคนที่รักน้องหมาน้องแมวเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ แบบว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับเลยทีเดียว
ขนาดนั้นเลย
ใช่
โถโถนั่นไงสรุปแล้วเราสองคนพี่น้องก็ต้องมารับหน้าที่แทนกันแบบไม่ทันตั้งตัวเลยครับท่านผู้ชม
แล้วเราสองคนจะรายงานข่าวให้ท่านผู้ชมฟังได้ไงคะพี่เจน ข้อมูลข่าวเอกสารสคงสคริปต์อยู่กับเขาหมดเลยอะ
ก็ไม่รู้สินะเป็นรายการสดด้วยอ่ะคนรอดูเป็นล้านเลยเนี่ย
เป็นร้านเลยเหรอพี่เจน ร้านไหนอะ
ร้านข้างๆเนี่ย จริง โอเคไม่เป็นไรเป็นไงเป็นกันไหนดูซิทีมงานเรามีอะไรติดไม้ติดมือกันมาบ้างเนี่ย น้องน้อง
ว่าไงครับพี่
น้องต้องช่วยพี่แล้วแหละไหนดูดิเอาอะไรติดมาบ้างอ่ะ
ก็พอมีนะพี่ เดี๋ยวจัดให้
โอ้งั้นรีบมาเลยท่านผู้ชมรออยู่ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับพอดีว่าเดี๋ยวต้องขอเวลาให้ทีมงานเตรียมตัวแป๊บนึง
คอมพิวเตอร์นะพี่
ใหญ่ไปอะน้องมีอย่างอื่นไหมอะ
โน้ตบุ๊กก็มีนะพี่
แต่พี่ว่ามันหนักไปอะน้องมีอะไรที่เบากว่านี้ไหม
แท็บเล็ตแล้วกันพี่
นี่มันแท็บเล็ตกี่นิ้วเนี่ย
เก้านิ้วพี่
โอ้ยโคตรแท็บเล็ตแล้วน้องตลกกับพี่เหรอไปเอาที่เล็กกว่านี้มาเลย
อ่ะเล็กพอไหม
เนี่ยกำลังดีเลยอะ
ที่เราสามารถใช้แอปพลิเคชัน My Magazine หาข่าวได้ด้วยเลยนะ
เออพี่ลืมไปเลยว่า Samsung Galaxy Note สาม มีแอปพลิเคชัน My Magazine ด้วยนี่นะ
ใช่
เฮ้ยสุดยอดเลยอะ
พี่เจนก่อนที่เราจะรายงานข่าวเรามาให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับแอปพลิเคชัน My Magazine ก่อนดีกว่า
ดีเหมือนกันนะท่านผู้ชมจะได้รู้ว่าแอปพลิเคชัน My Magazine น่ะมันมีดียังไง
ใช่ค่ะ ท่านผู้ชมคะสำหรับวิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน My Magazine มี สอง วิธีด้วยกัน วิธีแรกนะคะ สไลด์จากขอบข้างล่างขึ้นข้างบน
ใช่แล้ว
ง่ายมากๆเลย วิธีที่สองนะคะ กดปุ่ม Home หนึ่งที แค่นี้ก็สามารถเข้าแอปพลิเคชัน My Magazine ได้แล้ว
ง่ายไหมครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมสำหรับแอปพลิเคชัน My Magazine จะแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกคือ News จะเป็นการรวบรวมการฟีดข่าวจากทั่วโลกใช่ไหมครับน้องจ๋า
ใช่ค่ะ
อ่าส่วนที่สองคือ Personal จะเป็นการรวบรวมกิจกรรมที่ทำไว้ในเครื่องนะครับ
ค่ะกิจกรรมทุกอย่างเลยเจ๋งมาก
อ่าสุดท้ายคือ Social จะเป็นการรวบรวมการอัปเดตทั้งหมดของ Social Network นะครับจะอยู่ในที่นี้ที่เดียวเลย
ๆชอบไหมคะท่านผู้ชม
ในส่วนของ News นะครับ ถ้าชอบข่าวไหนกดเข้าไปอ่านได้เลย นี่และยังสามารถเลื่อนอ่านเนื้อหาข่าวทั้งหมดได้
โห
นอกจากนี้นะครับยังสามารถเลือกหมวดหมู่ข่าวที่เราต้องการติดตามได้อีกด้วย น้องจ๋าชอบหมวดหมู่ไหนครับ
กีฬาค่ะ
อ่า
ถ่ายภาพแล้วก็อาหาร
อ่า แล้วเจ้าหมวด News เนี่ยจะทำการฟีดข่าวใหม่
อืม
อ่าที่เกี่ยวกับกีฬาและอาหาร แล้วก็ถ่ายภาพเพิ่มขึ้นมาให้
โหนี่ไงขึ้นมาเยอะแยะเลย
อ่ากีฬากีฬาอาหารขึ้นมาหมดเลยเห็นไหม
อืม
เนี่ยถ้วยนี้น่ากินมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่น่ากินจริงอ่ะ ถัดจาก News นะคะจะเป็นส่วนของ Personal ซึ่งเป็นการรวบรวมกิจกรรมทั้งหมดที่เราทำไว้ในเครื่อง อย่างอันแรกนะคะจะเป็นรูปที่เราถ่ายล่าสุด การจดบันทึกล่าสุด แล้วก็การนับจำนวนก้าว
ที่พี่ออกกำลังกายไว้เมื่อเช้านี่ไง
ทำไมมันน้อยจังอ่ะ
ก็พี่เดินจากตู้กับข้าวมาที่เตียง
ถึงว่าขึ้นมาแค่ห้าก้าวเอง นี้เรายังสามารถเลือกรูปแบบกิจกรรมมากมายเลยค่ะท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นแชทออน อีเมล รูปภาพ ส่งข้อความเพลง โทรศัพท์ S Health S Note S Planner Samsung Link Scrapbook Story Album และวิดีโอค่ะ
ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดที่ถูกเลือกนะครับ จะขึ้นอยู่ในส่วนของ Personal นั่นเอง
อืม ใช่ค่ะ และในส่วนสุดท้ายคือในส่วนของโซเชียลค่ะ ซึ่งเป็นการรวบรวมการอัปเดตของทุกๆโซเชียลเน็ตเวิร์กไว้ในที่เดียวกัน
เชิญแล้วครับท่านผู้ชม
และนอกจากนี้เรายังสามารถเลือกบริการของโซเชียลเน็ตเวิร์กได้หลายอย่างเลยค่ะท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็น Twitter Google Plus LinkedIn Flickr และอื่นๆอีกมากมายเลย
ซึ่งเป็นบริการที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
ระหว่างที่เราใช้งาน My Magazine นะครับ เรายังสามารถเปลี่ยนมาใช้งานอื่นได้อีกด้วย เพราะว่า My Magazine มีทางลัดให้เรา กดที่ลูกศรตรงนี้เลย ทั้งโทรศัพท์ กล้องถ่ายภาพ การส่งข้อความ Google Search Web Browser และหน้ารวมแอป ตัวอย่างเช่นอยากเข้า Google Search ใช่ไหมครับ กดตรงนี้เลย
โห รวดเร็วและสะดวกสบายมากเลยค่ะท่านผู้ชม อย่างนี้เราก็พร้อมที่จะไปรายงานข่าวกันแล้วสิพี่เจน
ทางนั้นรีบไปรายงานข่าวกันดีกว่า ท่านผู้ชมรอนานแล้ว
ไปค่ะ
เริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยครับน้องจ๋า
ค่ะ
นี่คลิกที่ภาพแบตเตอรี่เลย
อ่า
นี่ครับข่าวนี้บอกว่า Samsung Galaxy เอส ห้า เนี่ย จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่
ค่ะ
สองพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์เลย
อืม อย่างนี้ก็ใช้ได้นานกว่าเดิมสิคะ
ใช่ ซึ่งมากกว่ารุ่นเดิมเนี่ย สามร้อย มิลลิแอมป์
ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการพัฒนานะครับให้แบตเตอรี่เนี่ยมีความจุมากกว่าเดิมแต่มีขนาดเท่าเดิม
อืม
และชาร์จได้เร็วมากกว่าเดิมอีกด้วย
ชาร์จได้เร็วกว่าเดิมอีกด้วย
ใช่ สุดยอดมากๆเลย
สะดวกมากเลยนะคะ
ใช่ ใช่ครับผม นี่ดูอีกหน้าหนึ่ง
ค่ะ
นี่หน้านี้ครับเขาบอกว่า Samsung Galaxy เอส ห้า เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด ห้าจุดสองห้า นิ้ว
อืม
ใหญ่กว่าเดิม
อืม ใหญ่กว่าเดิม
นอกจากนี้ยังมีความละเอียดอยู่ที่ สอง เค อีกด้วย
ชัดมากๆเลยเนาะ
ใช่ นอกจากมีขนาดหน้าจอใหญ่ขึ้นแล้วปุ๊บยังมีความละเอียดมากขึ้นอีกด้วย สุดยอดมากๆเลย
พี่เจเมื่อกี้น้องจ๋าเปิดเจอข่าวหนึ่งเกี่ยวกับ Samsung Galaxy Note สาม รุ่นนี้เลยแหละ
อ่าเป็นไงบ้างข่าวอ่ะ
ก็คือทาง Samsung อ่ะอัปเดต Android สี่จุดสี่ KitKat แล้วใน Samsung Galaxy Note สาม
อ๋อแล้วประเทศไทยอัปเดตได้ยังอ่ะ
ยังยังตอนนี้เขาอัปเดตที่โปแลนด์ที่เดียวก่อน
อ้าวแล้วประเทศอื่นล่ะครับ
อาจจะต้องรอแต่เร็วๆนี้แหละ
อ๋อต้องรออีกสักพักนะครับ
ค่ะ
มาต่อยอดจากข่าวน้องจ๋าเมื่อกี้เลยนะครับ นี่มาที่ข่าวนี้เลย
ค่ะ อ่า
เขาบอกว่าเนี่ยบนตลาดทั้งหมดที่เป็นผลิตภัณฑ์ของ Android เนี่ย
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ Android เวอร์ชัน Jelly Bean ครับผม
อืม
อ่าไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ต สมาร์ทโฟนใช่ไหมส่วนใหญ่เนี่ยเราใช้สมาร์ทโฟนกันอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ ใช
หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็น
่
Jelly Bean เลย
เยอะมากเลยเนาะ
อ่ารองลงมาเนี่ยเป็น Gingerbread ครับน้องจ๋าเป็นเวอร์ชัน
ค่ะ
สองจุดสาม ใช้อยู่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยบนตลาดทั้งหมด
อืม
อ่าทั้งสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตเนี่ย
ค่ะ
ต่อลงมารองลงมาอีกระดับสามก็จะเป็น Ice Cream Sandwich ใช้ทั้งหมดอยู่ที่ สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมอ่าก็ถือว่าไล่ระดับลงมานะ
อื ม
สุดยอดมากเลย
พี่เจ แล้วเวอร์ชัน Android สี่จุดสี่ KitKat ล่ะ กี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อ ตอนนี้มีอยู่แค่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะทาง Google เนี่ยเพิ่งจะปล่อยอัปเดตมาไม่เยอะมากเท่าไหร่
อื ม
อ่า ก็จะมีบางอุปกรณ์อย่างเช่น นี่ไงที่น้องจ๋าบอก Samsung Galaxy Note สามใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
นี่ตอนนี้โปแลนด์เนี่ยอัปเดตได้แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ส่วนประเทศไทยและประเทศอื่นเนี่ยต้องรอการอัปเดตอีกแป๊บหนึ่งนะครับว่าน่าจะมาเร็วๆนี้ครับผม
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับน้องจ๋า
ค่ะ
ต้องขอบคุณเลยนะครับ Samsung Galaxy Note สาม
ใช่
ที่มาช่วยกู้สถานการณ์รายการ ที เอ็ม ซี Report ของเราให้ดำเนินการต่อไปได้
นี่ อ่า
เพราะ Samsung Galaxy Note สาม เนี่ยมาพร้อมกับแอปพลิเคชัน My Magazine
อือฮึ
ที่สามารถฟีดข่าวได้ทั่วโลกใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ว่าใครก็สามารถรายงานข่าวแบบเราได้เลยนะ
ใช่ ค่ะ นอกจากติดตามฟีดข่าวทั่วโลกแล้วยังมี Personal ที่เป็นการรวบรวมกิจกรรมที่เราทำไว้ในเครื่องด้วย ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ การออกกำลังกายและการจดโน้ตค่ะ และยังมีในส่วนของโซเชียลซึ่งสามารถติดตามการอัปเดตของทุกๆโซเชียลเน็ตเวิร์กได้อีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Google Plus Twitter และอื่นๆอีกมากมายเลย
เรียกได้ว่า Samsung Galaxy Note สาม สามารถตอบโจทย์ทุกการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างแน่นอนครับ
สำหรับวันนี้นะคะ ทางทีมงาน ที เอ็ม ซี Report ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย